สวัสดีครับนี่ใครเป็นสายตั้งแคมปิ้งหรือว่าใครมีไร่มีสวนต้องไปนอนตามท้องไร่ท้องนา แล้วเคยเจอเหตุการณ์ไม่มีไฟใช้ไหมไม่มีเสาไฟสักต้นไม่มีปลั๊กสักดวง ไม่มีรูให้เสียบเลย วันนี้ผมมีชุดโคมไฟนอนนาที่มันเขียนว่า Big Battery แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์มันคืออะไร มันคือเจ้าตัวนี้ครับ มันเป็นเหมือน power bank หรือว่าเป็นเหมือนแบตเตอรี่จ่ายไฟในตัว และตัวมันเองเนี่ยมันเป็นไฟฉาย แล้วมันก็เป็นโคมไฟ และที่แจ่มไปกว่านั้นเลยนะครับ ตัวมันเองเป็น power bank ในตัวด้วย สามารถชาร์จมือถือได้ จ่ายไฟเข้าพัดลมได้ และไม่พอ มันยังสามารถต่อหลอดไฟต่างๆ ได้เวลาที่คุณไปนอนแคมป์ไปตั้งเต็นท์กลางป่า ไม่มีไฟใช้ คุณสามารถเอาหลอดไฟแบบนี้เสียบเข้าไป แล้วก็ห้อยไว้ตามเต็นท์ได้นึกภาพไม่ออกใช่ไหมถ้านึกภาพไม่ออกตามผมมานี่เลย ตามผมมานี่ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวให้ดูนี่ผมก่อนอื่นเลย ผมจะรีวิวความสว่างก่อนคุณดูนะ ตัวมันเองเป็นไฟฉาย โอ้โห เป็นไง มันจะมีสองระบบ ระบบแบบส่องทะลุแบบนี้เลย แล้วก็ แสงกระจาย โอ้โห เป็นไง และไม่พอ ด้านหน้าของมันยังเป็นตัวโคมไฟเปิดระบบตรงนี้ปั๊บ นี่ โอ้โห นี่ และไม่พอ เดี๋ยวผมให้ดู ด้านหลังมันสามารถต่อหลอดไฟแบบนี้เข้าไปได้เห็นไหมนี่ เสียบไว้ เสียบหลอดไฟเข้าไปแล้วคุณเปิดเลยครับ นี่ คุณสามารถห้อยไว้ตามแคมป์ตามกระต๊อบตามท้องไร่ท้องนาตอนไปตัดผักเช้ามืด คุณติดตั้งไว้ได้เลยครับ แบบนี้ แบตเตอรี่ 6,000 เป็นไง แจ่มมาแจ่มมาวันนี้คนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นอกจากมันจะจ่ายไฟเข้าหลอดไฟได้แล้ว มันยังสามารถจ่ายไฟเข้าพัดลมด้วยนะครับ นี่เอาสายแบบนี้ ต่อเข้า USB ด้านหลังตรงนี้ฟ้าบเสียบเข้าไป แล้วคุณก็เอาปลั๊กเนี่ยนี่ที่ให้มานี่นี่ เสียบเข้าไปตรงนี้ไหนว่ารู USB มันนี่จ่ายไฟเข้าตรงนี้ไหนอันไหนนะอันนี้นี่ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเปิดสวิตช์ตรงนี้ให้มันจ่ายไฟดูนะ น่า บอกเลยว่าบางคนเนี่ยเป็นคนขับรถคอกทางไกลนอนในรถใช่ไหมไปนอนตามปั๊มตามไรไม่ต้องสตาร์ทรถครับ เปิดพัดลม ได้ทั้งแสงได้ทั้งความเย็นเป็นไงดีไหมดีไหมและนอกจากนั้นไม่พอนะครับ เจ้าตัวนี้เวลาที่แบตเตอรี่หมด สมมติว่าคุณพกตัวนี้ไปตั้งแคมป์ในป่า แบตหมดทำไงดีอ่ะไม่มีปลั๊กให้ชาร์จ คุณสามารถชาร์จมันกับแผงโซลาร์เซลล์ได้เป็นไงคุณเอาแผงไปตากพระอาทิตย์ไว้ แล้วคุณก็เอาสายเนี่ยมาต่อข้างหลัง มันจะเก็บไฟเข้ามาในนี้ คุณก็ใช้งานต่อได้ แต่ถ้าเราอยู่บ้าน เราก็สามารถใช้ชาร์จไฟบ้านแบบปกติได้เลย เป็นไงสำหรับวันนี้นะครับ คนไหนที่เห็นคลิปนี้อยู่วันนี้ถ้าซื้อเจ้าตัวนี้1ตัว ผมมีของแถมทั้งหมด7รายการด้วยกันฟรี และวันนี้คุณจะได้อะไรบ้าง คุณจะได้แผงโซลาร์เซลล์แถมไปด้วยแผงละ 490 แถมให้ฟรี หลอดไฟที่ใช้ต่อกับเจ้าตัวนี้ต่อช่องนี้ด้านหลังนะครับ อีก 3 หลอด หลอดละ 150 บาทฟรี สายยาว 3 เมตรเลยนะครับ เอาไว้ติดฝากระโปรงรถก็ดี ติดเต็นท์ก็ดี ติดแคมปิ้งก็ดี ใช้ที่ไหนก็ได้แล้วแต่เราจะสะดวกใช้ และที่สำคัญเลย ชุดสายชาร์จ เอาไว้ชาร์จมือถือเอ่ยพัดลมเอ่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเอ่ยชาร์จผ่านตัวนี้จ่ายไฟออกมาได้เลยแถมให้ฟรี และไม่พอนี่เลย ผมจะแถมพัดลมตัวนี้ เอาไว้ใช้คู่กับเจ้าตัวนี้เผื่อไปนอนที่ไหนไม่มีพัดลม ร้อนสามารถปรับเกียร์ได้ 3 เกียร์ด้วยกันนี่นี่นี่เป็นไงเอาไว้ใช้คู่กับตัวนี้วันนี้ทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ยผมให้ตรงนี้ตามที่คุณเห็นทั้งหมดจากราคา 3,000 กว่าเราไม่ขาย เฉพาะเจ้าตัวนี้ตัวเดียว1,000 กว่าบาทแล้ว แต่วันนี้ทั้งเซ็ตตรงนี้เอาราคาพิเศษเพียง 990 บาท 990 บาท เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยครับ